จุดพักรถเขาช่องตะโกก็ยังมีป้ายของน้ำอยู่มาเบิ่งว่าป้ายของน้ำในแต่ละวันนี่นะมีแทบทุกชั่วโมงนะอุบัติเหตุ บ่อยากให้เกิดอุบัติเหตุเลยทุกคนฉะนั้นแล้วระมัดระวังคนเป็นถนนยกระดับเออยกระดับปกติ ทางขึ้นเขาช่องตะโกนี่มีแค่สามเออสามกิโลอ่าระยะทางสามกิโลรถลงหลายเห็นว่าแล้วผิวถนนก็บ่ได้เรียบสังเกตเห็นบ่เนี่ยผมแดนเห็นบ่บ่ได้เรียบเลยครับทุกคนระมัดระวัง สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้วเออเมื่อนี้จะพาทุกคนขับรถกินลมชมวิวขึ้นเขาช่องตะโก ข้างหน้าของเฮานี่ก็คือตลาดชุมชนโคกอีโลยอ่าก็มีคนแวะยังนี่ยืนเหี่ยวบ่โอ้ตกใจหมดนะว่าถ้ายืนเหี่ยว <laughs> ตลาดชุมชนโคกอีโลยอ่ะไปเบิ่งบรรยากาศเครื่องเขา อ่าช่องตะโก ว่าเป็นจังใดในอัดคลิปก็คือจังฝนจะตกคุณทุกคน คือจังฝนจะตกแต่ท้องฟ้าก็สวยงามอยู่นะเออ เดี๋ยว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  ก่อนจะขึ้นเขาก่อนจะขึ้นเขาแวะทักทายเบิ่งจุดพักรถอีกจักน้อยก่อนเออหมองนี้ละจุดพักรถเขาช่องตะโกก็ยังมีป้ายของน้ำอยู่มาเบิ่งว่าป้ายของน้ำ ที่ผมเคยเฮ็ดคลิปไว้ ไปตั้งตั้งสองคลิปสามคลิป <laughs> ผมมีอย่างเลยของน้ำเพิ่นเอาเพิ่นเอาโถออกแล้วก่อนหน้านี้ยังแอดยังได้มานั่งขี่นั่งเงี้ยวยังมีเลย <laughs> เพิ่นเอาโถออกแล้วทุกคนเพิ่นเอาโถสวมออกแล้วเออเอาเหตุจังใดได้ กะพิจารณาเบิ้งพี่น้อง จุดพักรถผมไปทั่วประเทศจริงๆผมก็บ่ได้รีวิวเฉพาะเขาช่องตะโกนะผมไปทั่วประเทศจุดพักรถเขาก็ถ้ามีป้ายห้องน้ำก็ควรจะมีห้องน้ำมันนะแต่บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังก็หมายความว่าพิจารณาเอาอ่าพี่น้องที่เบิ่งอยู่เอา ป้ายใจขึ้นเขาช่องตะโกผู้ใดมามั่งออกล่ะ เออมื้อนี้รถคือหน่อยๆรถบ่ค่อยหลายปานใดเนาะ ด้านซ้ายมือของเขาก็อุทยานแห่งชาติตาพระยาเอ้ยถ้าผู้ใดจะเข้าห้องน้ำนี่มาเข้าอยู่อุทยานแห่งชาติตาพระยาได้เด้อ มีห้องน้ำมีห้องน้ำนี่บัดที่นี่จะได้ขึ้นเขาละ ทุกคันใช้เกียร์ต่ำเออค่อยๆขึ้นเพิ่นบอกว่าค่อยๆขึ้นอุบัติเหตุนี่แทบจะหลายวันยิ่งช่วงฤดูฝนหรือช่วงที่ฝนตกนี่แทบจะมีทุก ทุกวันแล้วในแต่ละวันนี่นะมีแทบทุกชั่วโมงนะอุบัติเหตุ บ่อยากให้เกิดอุบัติเหตุเลยทุกคนฉะนั้นแล้วระมัดระวังคนที่ขับรถก็อย่าประมาทส่วนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่จะขยายถนนก็ฟ้าวที่ท้อ เออ พี่น้องที่สัญจรผ่านไปผ่านมามันก็บ่รู้ว่าจะเกิดกับตัวเจ้าของมือใดอะนะอุบัติเหตุเฮาบ่ได้ประมาทแต่เพื่อนร่วมทางบางท่านครับประมาทก็เฮ็ดให้เฮาเกิดการสูญเสียได้นะทุกคนนี่เบิ่งเห็นบ่ ร่องรอย เอออยากให้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะผู้ที่เกี่ยวข้องกับถนนสายนี้อยู่นี่ไอ้นี่เป็นทางหลวงหมายเลขสามสี่แปดอยู่ในพื้นที่ของอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วเออนี่เห็นบ่ เบิ่ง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 อยากให้เฮ็ดถนนเป็น สามเลนสี่เลนห้าเลนหกเลนหรือทางยกระดับได้ก็ยิ่งดีทุกคน ผมเฮ็ดเพจเนี่ยก็รู้สึกว่าเพจถนนไทยแลนด์นี่จะเป็นเพจที่สองของผมเพจแรกก็คือโนนดินแดงบ้านเฮาโดนปิดกั้นการมองเห็นไปแล้วซึ่งผมเปลี่ยนชื่อเป็นเพจแอดมินบ้านเฮา บ่ค่อยได้โพสต์ลงผมมาโพสต์ในเพจถนนไทยแลนด์เนี่ยอัปเดตให้เบิ่งเนี่ยว่าเขาช่องตะโกช่วงระยะเวลาที่ผมเฮ็ดเพจมาสี่ห้าปีโอ้ยเกิดอุบัติเหตุรายวันยิ่งตอนนี้มีเพจ ตะโกนิวอ่าน้องเอิร์ธสดชื่น <laughs> น้องเอิร์ธตะโกนิวเป็นเหตุเพจตะโกนิวเขาไปติดตามนะ เพื่อนอัปเดตทันเหตุการณ์ทุกสถานการณ์ในเขาช่องตะโกเลยทุกคน อืม ได้ลองคอมเมนต์เบิ่งว่าผู้ใดอยากให้เห็นผู้ใดอยากเห็นเขาช่องตะโกเนี่ยในรูปแบบเป็นทางยกระดับหรือ เป็นถนนหกเลนหรือทางที่มีอุโมงค์หรือแบบไหนลองคอมเมนต์มาเบิ่ง เออ ส่วนเพจถนนไทยแลนด์หรือตัวแอดมินเองเนี่ยก็อยากเห็นบริเวณเนี่ยเป็นถนนยกระดับเออยกระดับปกติ ทางขึ้นเขาช่องตะโกนี่มีแค่สามเออสามกิโลอ่าระยะทางสามกิโลเออผมอยากเฮ็ดทางยกระดับซึ่งผมคิดว่า มันจะเพิ่มขึ้นประมาณอีกเท่าโตมั้งน่าจะเป็น ห้ากิโล เพื่อที่จะยื่นทางยกระดับออกไปลงแถวตลาดชุมชนโคกอีโดยเพื่อให้การชันนะถนนมันจะบ่ชันคือเก่าแบบเนี้ยมันชันอยู่เห็นบ่เนี่ย รถลงหลายเห็นว่าแล้วผิวถนนก็บ่ได้เรียบสังเกตเห็นบ่เนี่ยผมแดนเห็นบ่บ่ได้เรียบเลยครับทุกคนระมัดระวัง แห่งช่วงฝนตกนะบอกเลยว่าโอ้โห อันตรายมากๆนี่ เห็นบ่มันสั้นในกล้องสั้นบ่มีอย่างเด้อผิวถนนบ่เรียบ ผิวถนนบ่เรียบแฮง บ่เกิดอุบัติเหตุก็ดีไปแต่ถ้าเกิดอุบัติเหตุ บ่เสียชีบ่เสียชีวิตนะก็สูญเสียทรัพย์สินและก็เสียเวลา ฉะนั้นแล้วอย่าให้เกิดเลยอุบัติเหตุ เฮ็ดได้เท่าที่เฮ็ดก็ช่วงนี้ก่อนที่จะเฮ็ดถนนหรือขยายถนนนี่ก็อยากให้ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนี่ระมัดระวังที่สุดเลยอย่าประมาทผมเห็นหลายคันนี่แซงซ้ายแซงขวาปาดหน้าปาดหลังในคลิปหลายๆคนส่งมาให้เพจถนนไทยแลนด์ลงลังเทียลงดุหลายผมก็เห็นรู้ความรู้สึกว่าความประมาทของคนนี่ก็มีหลายกว่าถนนที่ห้างนะผมว่านะเอาจริงๆแล้วพิจารณาออกมา ขับรถประมาทแห้งหลายคน อ่าฮอดด้านตรวจหนองเสม็ดหรือพื้นที่เขตของอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์แล้วทุกคนนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือสอกกาวน้องเอิร์ธตะโกนิวเนี่ยเพจตะโกนิวอยู่นี่แหละ นะก่อนจะปิดคลิปก็ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนเพจถนนไทยแลนด์อย่างร้านวิทูลโทรทัศน์นะฮะ วุฒิไข่สดโนนดินแดงนะเสริมสังฆพันธ์โนนดินแดงเสริมสมบัติขอไปเสริมสมบัติสังฆพันธ์แล้วก็ร้านคนละยำละหารทราย โจ้พารวยและ สำราญฟอรินเจอร์ละหารทรายนะผู้สนับสนุนเพจ ถนนไทยแลนด์หรือ YouTube ถนนไทยแลนด์สวัสดีครับไปละจวดตัวบ้านนี่ขึ้นเขามาแล้ว คือจังฝนอยู่ตัวฝนตกละพูนะโอ้
Won't keep long. If you see me go.